ครับขออนุญาตอ้อมไปฝั่งนี้นะ เราขยับขึ้นหน้ากันเล็กน้อยนะ เดี๋ยวให้พี่ๆเซตเก้าอี้พูดคุยกัน เป็นไงครับทุกคนสวยไหม สวยไหม น่าไม่ใช่หน้าม้า เต็มสิบนี้ให้สิบเอ็ดเลย สวยเกิน โอ้น่ารักมากๆเลยนะฮะพี่เบลดีใจที่ได้เจออีกครั้ง
ค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
นี่ตัวจริงเสียงจริงนะฮะ โอ้โหเป็นแฟนมาทุกเช้าเลยอ่ะเดี๋ยวพูดคุยกันสักเล็กน้อยครับพี่เบลครับ
ค่ะ
อ่าเชิญเลยนะฮะ คนคุ้นเคยต้องใช้คำนี้
อ่าค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คนคุ้นเคยกับ Lazada อยู่แล้วนะครับ พี่เบลตื่นเต้นไหมกับแคมเปญครั้งนี้ เก้าสิบเก้า ครับ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ก็เป็นแคมเปญใหญ่ท้ายปี แคมเปญแรกเลยนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตัวเบลเองก็อยู่กับ Lazada มา สี่ ปีแล้ว แล้วสิ่งที่ตื่นเต้นที่สุดก็คืออยากจะมาส่งความอลังความปังให้กับนักช็อปชาวไทยทุกคนค่ะ
อื้อหือปังตั้งแต่ brand ambassador แล้วล่ะครับ เนอะแล้วก็ปังไปสู่แคมเปญแล้วก็โปรแกรมฟีเจอร์ต่างๆ
ค่ะ
ที่ได้ฟังจากคุณไอซ์เมื่อกี้ไปสักครู่นี้แล้ว
ค่ะ
ไหนๆมาได้เจอกับพี่เบลพูดคุยแบบสบายๆหน่อยดีกว่านะฮะถึงแบบว่าแฟชั่นสไตล์การแต่งตัวหรือเทรนด์เพราะเป็นคนที่แต่งตัวเลิศอยู่แล้ว
ได้ค่ะ ค่ะ โอ้โห
แชร์ให้ฟังหน่อยว่าแบบตอนนี้มันมีเทรนด์อะไรกำลังมาเผื่อแต่ละคนจะได้ไปตามช็อปกันได้
ค่ะสำหรับตัวเบลนะคะเบลใช้การแต่งตัวเป็นการแบบปรับ mood แต่ละวันคือแบบเราไม่จำเป็นจะต้องแต่งตัวสไตล์เดียวใช่ไหมคะการแต่งตัวแบบเปลี่ยนไปในแต่ละวันมันทำให้แบบเอ้ยเราแบบเปลี่ยน mood ของวันวันนั้นเช่นเราอยากจะเท่เราก็ใส่แบบชุดหนังกางเกงขายาวอะไรอย่างนี้เราอยากเป็นสาวหวานเราก็แต่งตัวเหมือนแบบอย่างนี้อ่าเบลรู้สึกว่าการที่แบบเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนสไตล์ไปในทุกๆวันอ่ะมันเพิ่มความสดชื่นและสีสันให้กับชีวิตเรา
อืม วันนี้เลย
แต่ว่าถ้าอยากจะให้แนะนำนะคะ ตอนนี้ก็ความจริงแล้วก็กำลังจะเข้าสู่หน้าหนาวเนาะก็อยากจะแบบถ้าจะแนะนำเราว่าเราเปลี่ยนมาเป็นแบบใส่อะไรที่มันเป็นสีสีบวกกับความแบบความลาย ความ stripe ความลายจุดอะไรอย่างเงี้ยเอามา mix and match เบลว่าก็น่าจะดีนะ บวกกับตอนเนี้ยการแต่งตัวมันมีแบบเรื่องของความหลากหลายความกลมกลืนทางเพศ
อ่าฮะ
ค่ะเบลก็รู้สึกว่าการที่เราแต่งตัวให้มันรู้สึกว่าเป็นตัวเองให้มากที่สุด โดยที่เราแบบเออเรามั่นใจมันช่วยเสริมลุคให้กับเราเบลว่ามันก็น่าจะดี ซึ่งวันนี้ตอนสองทุ่ม
ครับ
เดี๋ยวจะรอดูเลยค่ะใน Last Life Class ค่ะ
ใช่ใช่ใช่เนอะอ่ะติดตามกันได้แบบที่คุณไอซ์บอกเมื่อกี้เลยนะฮะ
ค่ะ
ปักหมุดรอสองทุ่มก็เจอกับ เค โอ แอล สุดพิเศษเลยถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ พี่อาร์ตอารยา น้องพีพีบิวกินจะมาแนะนำการแต่งตัวในสไตล์ที่หลากหลาย ถ้าใครที่แบบเอออยากจะรู้ว่าเอออยากจะไปดูแบบ trick and tips ว่าเออเผื่อว่าเราจะมีสไตล์การแต่งตัวที่แบบมันสามารถเพิ่มเติมขึ้นมาได้ในชีวิตของเรา
จริงๆนะแต่อย่างที่พี่เบลบอกเมื่อกี้ใช่เลย ก็แล้วแต่บางวันอยากจะแบบว่าสีฉูดฉาดบางวันอยากจะดูเท่ๆ cool ๆก็แล้วแต่ mood วันนั้นเราให้สนุกกับการแต่งตัวเพิ่มมากขึ้นได้
ค่ะ ใช่
แล้วก็แบรนด์ครับ
ค่ะ ก็ฝากแคมเปญ เก้าเก้า ด้วยนะคะ ลดอลังปังทุกแบรนด์ค่ะ ลดสูงสุดกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ กับใน LazMall เก้าพัน แบรนด์ค่ะ ก็วันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด นี้นะคะ สามารถกดสินค้าเอาไว้ก่อน Add to Cart แล้วก็เที่ยงคืนของวันที่ เก้า ก็กดจ่ายตังค์ได้เลยสบายใจค่ะ ลดเยอะมากๆค่ะ
นี่ลุคนี้เลยไปตามได้
ค่ะ
ไปตามได้แบบสีชมพูแบบฉูดฉาด
ค่ะ
สนุกสนานกับการแต่งตัวได้เลยนะครับวันนี้ดีใจที่ได้เจออีกครั้งนะครับพี่เบลครับ
ค่ะ ดีใจเช่นกันค่ะ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณที่มาสร้างรอยยิ้มบนเวทีแห่งนี้ให้กับทุกคนเลยนะฮะขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับแบรนด์ ambassador Lazada คุณเบลล่าราณ
ขอบคุณค่ะ
ี